พระเอกดังเป็นพ่อแล้วชีวิตเปลี่ยน อยู่ๆกลัวตาย ตั้งเป้าปีนี้ปั๊มลูกคนที่สอง ถ้าปีนี้ลูกไม่มา อาจพับแผนมีอีกคน ดาราหนุ่มเจ้าเสน่ห์ชาคริตแย้มนาม ที่วันนี้ควงแขนภรรยาแอนภัทธิรา และลูกชายสุดที่รักน้องโพ เปิดใจในรายการ Woody Interview อัปเดตชีวิตครอบครัว หลังชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเพราะมีลูก วูดดี้รู้จักกับชาคริตมา ยี่สิบ กว่าปี และเห็นทุกช่วงของชีวิต แต่ว่าตอนที่ได้มีโอกาสแต่งงาน เราก็ไม่ได้เจอกันแบบเป็นทางการ หลังจากโควิดก็ไม่ได้เจอเลย แต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ แอน หก ปีแล้วค่ะ ชาคริตเข้าปีที่หก ลูกโตแล้ว เป็นยังไงบ้าง ชาคริตดีครับ ทุกอย่างเรียบง่าย สบาย มีคิดบ้างหรือยังว่าอยากจะมีลูกคนที่สองให้กับน้องโพ ชาคริตอยากมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ พยายามปั๊มอยู่ทุกวัน มีปรึกษาหมอไหม ชาคริต ตอนแรกธรรมชาติก่อน แต่ว่าทำไมไม่ติดสักที ก็มีลุ้นกันด้วยว่า ช่วงนี้ประจำเดือนไม่มาผ่านไป สามถึงสี่ วันไม่มาแล้ว เตรียมเฮแล้ววันที่ ห้าถึงหก มาซะงั้น จนสุดท้ายก็ยอมรับเลยไปหาหมอ แอน คุณหมอบอกว่าหลักๆก็คือเรื่องของอายุ ชาคริต ด้วยอายุที่มันมากขึ้น ต่อให้ปฏิสนธิโดยธรรมชาติ มันก็มีเสี่ยงที่อาจจะแท้ง หรือเด็กอาจจะออกมาไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย ก็เลยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ก็ผ่านไปรอบหนึ่ง ลองเก็บไข่ดูก็ยังไม่ผ่าน แต่ก็ยังจะลุยกันต่อ แอน แต่ด้วยอายุแล้วคุณหมอก็อยากจะให้รีบทำ เพราะอายุทั้งพ่อและแม่ค่อนข้างที่จะเยอะ คุณหมอเลยไม่อยากให้ปล่อยเวลาไป แต่ก็พยายามทุกเดือนค่ะ เพื่อนของวูดดี้บางคนเขาเครียดมากนะ ต้องมีตาราง และหมอก็จะมีท่าแนะนำด้วย ก็เลยจะถามพวกคุณหมอ เขามีแนะนำไหม ชาคริต เคยมีช่วงคลอด โพ พอคลอดโพที่โรงพยาบาลเขาบอกว่ามีต่อเลยนะคะ เขายื่นกระดาษมาให้ประมาณ สามถึงสี่ แผ่น พอเปิดดูก็เป็นท่าเพื่อจะได้ลูกสาวอะไรแบบนี้ ตอนนั้นด้วยความที่เรามีโพ แล้วเราก็วุ่นกับโพ แล้วก็เริ่มกลับไปทำงานก็เลยไม่ได้ปฏิบัติ แอน ช่วงนั้นคือเหนื่อยมากด้วย ชาคริตก็ยังเสียดายกันอยู่ แล้วเป็นช่วงที่กำลังขยับขยาย ย้ายอะไรหลายอย่าง ทั้งออฟฟิศ ทั้งเรื่องบ้าน เรื่องอะไรวุ่นไปหมด เลยพักไปก่อน แล้วพอจะทำอีกทีก็อายุเยอะ ตอนนี้ก็เลยมาคิดเรื่องอายุด้วยนะ ว่าน้องอายุ ยี่สิบ เราจะอายุเท่าไหร่ เพราะเราเองก็อยากเที่ยวกับลูกด้วย ถ้าไม่พร้อมปีนี้ก็อาจจะพับไปมีน้องโพคนเดียว สิ่งที่ได้ค้นพบกับการมีลูกได้เรียนรู้อะไรบ้าง แอน การเรียนรู้สเต็ปของความเหนื่อยและการมีความสุข คือมันเหนื่อยบนพื้นฐานของการมีความสุข อีกอย่างหนึ่งคือเขาช่วยเลี้ยงทุกอย่าง ไม่เคยไปไหน ชาคริต สำหรับเราเองคือเมื่อก่อน มุทะลุทุกอย่าง ลุยไม่สนอะไร ไร้กังวล มีลูกปุ๊บ อยู่ดีๆ กลัวตาย ตายไม่ได้ เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเขา แล้วเหมือนโรคจิต กลัวในช่วงที่โควิดเข้ามา แล้วเรายังทำงานอยู่ เราอยู่กองถ่าย เจอคนในกองละคร สามสิบถึงสี่สิบ คนต่อวัน ไม่รู้ว่าโรคนี้จะเป็นยังไง จะติดมาตอนไหน เห็นเขาตัวเล็กๆ หนึ่งถึงสอง ขวบ นอนอยู่ พอเราไปถึงก็ไม่กล้าขึ้นไปนอนบนเตียง ทำยังไงดีน้ำตาไหล กลัวว่าลูกเราจะเป็นอะไร กลัวลูกจะมีอุบัติเหตุ กลัวลูกจะป่วย จนกลายเป็นแพนิคไปหมด จนต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง กว่าที่มันจะรีแลกซ์ ต้องอยู่กับปัจจุบัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ก็ทำให้ดีที่สุด อะไรในผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เรารัก เพราะว่าอยากถามมาตั้งแต่วันที่ประกาศแต่งงานแล้ว ชาคริต คือเขาเป็นคนที่มีความเป็นฮิวแมน ที่แบบว่าจิตใจสะอาดมาก แต่ว่าให้ค่าตัวเองน้อยมาก ตอนคบกันที่เป็นเพื่อนกันต้องคอยบอกเขาว่าอย่าลืมคุณค่าของตัวเอง มันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกที่อยากจะดูแลเขาให้ดี ให้เขาได้ภูมิใจในความที่เป็นเขา อีกอย่างเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ดี บ้าๆบอๆ อะไรที่เป็นเรื่องซีเรียสเขาก็จะมีวิธีคุยที่ไม่ได้ hardcore เท่าไหร่ ความท้าทายในความเป็นภรรยาของชาคริตแย้มนาม ในแง่ของการที่จะต้องเป็นคนในสื่อบ้าง หรือจะต้องมีคนสนใจมากขึ้นในโซเชียล แอน คือความที่เวลาเขาอยู่กับเรา เขาไม่ได้ทำตัวเป็นดารา คือเมื่อเป็นข่าวออกไป มันก็จะมีคอมเมนต์มีอะไรต่อว่าเราเยอะแยะมากมาย แต่แอนก็จะมีวิธีปลอบใจตัวเองว่าเขาไม่รู้จักเรา แล้วเขามาตัดสินเรา ให้มารู้จักกันก่อนสิ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเราเป็นยังไง แล้วความกดดันก็คือไม่มี เพราะแอนเป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตยังไง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาแต่งงานกับชาคริต แล้วเราเป็นคนดังนะ ชาคริต วันที่จะแต่งงานก็นั่งคุยกันบอกเตือนญาติๆด้วยนะสามชั่วโมงชีวิตเปลี่ยน เพราะเรารู้ว่าพอออกไปแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไง ชีวิตเขาครอบครัวเขาจะช็อตกัน เพราะฉะนั้นก็เลยอยากใช้เวลาให้รู้จักกันและกันให้ดี แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้จบให้เคลียร์ก่อนว่าเดี๋ยวพายุกำลังจะมาแล้วนะ แล้วให้กำลังใจเขายังไง ชาคริต แทบจะไม่ต้อง เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอด แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไง เลยไม่ได้มีสภาวะเครียด เพราะเราเองก็ไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายปี แน่นอนว่าเราก็คบกับคนที่จะต้องมีคนขอถ่ายรูป และเดี๋ยวนี้ลูกเราเองก็คนให้ความสนใจมาก ชาคริต เดี๋ยวนี้คนไม่ถ่ายกับผมแล้ว ถ่ายกับแม่กับลูก เพราะเขาดูช่องบักโพ จะดูแต่แม่แอนกับน้องโพ แปลว่าตอนนี้คนขอถ่ายรูปก็เป็นเรื่องปกติแล้ว แอน ปกติแล้วค่ะ เขาจะเป็นคนสอนเราด้วยซ้ำ จะสอนเราสอนลูกเสมอว่าการที่คนมาขอถ่ายรูป แปลว่าคนเขารักเรานะ แปลว่าเรายังอยู่ในใจของเขา และอยากมีรูปกับพวกเรา เขาก็จะสอนเสมอ